ตื่นแต่เช้าไม่กินข้าวกินปลานำนกเขาออกมาแขวนชายคารอบบ้าน นกเขาใหญ่เลี้ยงมาแต่โบราณ
สวัสดีครับพี่น้องผ่านพ้นกันไปแล้วนะครับหนึ่งไม้ได้มาแล้วหนึ่งตัวเดี๋ยวย้อนไปเลยสักนิดนะครับ แล้วก็ไม่ทันได้เจอชมนะครับขณะที่ผมปิดคลิปมันดินลุดไปแต่ก่อนนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบพระคุณนะครับที่ชวนกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นสัญญาณเตือน แล้วก็มาไม้ไหมนะครับวันนี้สำหรับตัวไม้อีกตัวหนึงนะครับเสียงเหล็กตัวนี้นะครับปีที่แล้วครับลำแล้วไม่ได้ไม่ลงเลยเว้นไปหลายเดือน เพื่อจะได้วันนี้นะครับมาติดตามกันลงเลยนะครับปีเป็นนนหรือ ติดตามกับ ครับก็วันนี้ก็ไม่ใช่วันของเรานะครับก็อย่างที่เห็นอย่างที่รู้นะครับ ตัวเล็กหมายเล็กนะครับได้แล้วกำลังมีบรรยายปิดคลิปนกกระลุดไปเนี่ยนะครับแล้วก็มาไม้ไหมนะครับ ไม้ไหมก็มาตึงตังกะนก ก็ก้าวมาจับ นะครับ ตัวไม้เรียบร้อยก้าวมาจับมาหนังบนโรไฟ รถเครื่องก็มานะครับรถเครื่องมามันบินไปพอแป๊บเดียวก็นกกระปูดนะครับหรือว่านกคูดนะครับเราว่ามันก้าวมาหนังกลางนกโตทีเดียวนะครับก้าวมาประชิด นกโตก็ ดินตกใจนะครับ แล้วผมก็หนังอยู่ไกลๆนะครับผมอยากอีแหล่ว่ามันนี่ทำบันปลือกับนกโตนะครับที่ก็ว่านกกระปูดนี่มันชอบกินหัวมันนกโต ครับผมมีหนังเล่ว่ามันนี่ทำบันปลือหรือว่ามันนี่ขึ้นไปให้ปะเนียดยับไม่ยับนะครับ แต่ว่า ไอ้รถปนก่อนแล้วนะครับ แต่ว่าก็ มันก็ไม่ทำอะไรนะครับ มันก็ บินไปเลย ตั้งอยู่สักพักนกโตก็กลับมากันเหมือนเดิมนะครับสัปดาห์นี้ก็ คงกลับบ้านแค่นี้ก่อนนะครับ ดวงไม่ดีแล้ววันนี้ ติดตามกันไม่หลาวคลิปหน้านะครับ ขอบคุณนะครับที่ช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นสัญญาณเตือนในการชมคลิปและกำลังใจกันนะครับ ในการทำความสนุกสนานมาให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันแล้วสวัสดีครับขอบคุณครับ
นกเขา ต้องขันนาน อยู่บ้านต้องขันดี นกขยัน เมียว่าดี ขันทีทีก็เข้าทาง